นะโอเค ลองดูจับมาใส่กัน
เนี่ยไป
หนึ่ง
เดี๋ยวดิ
สอง สามแผ่นพอ
เดี๋ยว
อืม
เนี่ยเข้าตัวมึงนะเข้าตัวมึงนะเนี่ย เข้าตัวมึงนะ
ซับครึ่ง สอดไส้เข้าไปสามแผ่นสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามห้าเจ็ดห้าสามห้าสามร้อยห้าสิบแกรัม ใช้กระดาษเจ็ดสิบแกรัมสอดไส้นะครับโอเค เข้าไปอย่างนี้นะ อันนี้จะทดสอบปริ้นนะครับ รอสักครู่รอโหลดสักครู่ สั่งปริ้น กำลัง กำลัง process ไฟล์ อืม อืมคือ คือออกมาแล้วครับนี่ความหนา อ่าดูภาพนะครับดูภาพ โอเคคราวนี้เราจะใส่ ป้อนมืออีกด้านหนึ่ง อืมเนี่ยใส่ป้อนมือนะครับ เลือกเป็น heavy เบสี่แล้วก็เลือก heavy อ่าเสร็จแล้วสั่งพิมพ์อีกรอบหนึ่ง นี่นะครับเลือกป้อนมือนะครับ อ่าไม่ต้องเลือกอะไรเราสตาร์ทเลย อ่าคราวนี้เลือกเป็น heavy ละอืม อืม heavy ก็อาจจะออกช้านิดนึง อ่าออกแล้วนี้นะครับอืม ออกแล้วปึ๊บ ภาพที่ออกมาจะอยู่ด้านล่างนะครับที่เป็น heavy นี่นะครับด้านล่างอ่า กลางออกให้ดูนะครับ นี่สองฝั่งเหมือนกันเด๊ะเลย นะเราถามว่ารวมไปแล้วกี่แกรม มีสอดไส้อยู่หนึ่งสองสาม ถ้าคุณแกรมความหนาเข้าไปก็ประมาณสามร้อยห้าสิบแกรมสบายๆครับ โอเคครับผม